กดติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Thitapa Channel นะคะ วันนี้ไอจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินป่านะคะ แต่ว่าเดินขึ้นเขาเนอะวันนี้เราจะไปในที่แถวแถวโซนของเขายูรานะคะไอจำชื่อสถานที่ไม่ได้ แต่สถานที่นี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Grand Canyon นะคะของอเมริกาเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่สวิสก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ภาษาเยอรมันก็เรียกว่า Frühlings นะ ก็ตอนนี้ดอกไม้ก็จะเริ่มผลินะคะ ต้นไม้ก็จะเริ่ม ออกใบนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่ถ้าคนแพ้พวกเกสรนะคะ ก็จะจามน้ำมูกไหลนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน 4 คนนะ ก็จะมีอายสามีของอายนะคะ ดอเรียน แล้วก็เพื่อนอีก 2 คนนะคะ เป็นคนไทยแล้วก็แฟนของเขานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้อายจะพาไปชมบรรยากาศนะคะอ๋ออายลืมอัปเดตไปว่าตอนนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เวลาก็จะเปลี่ยนนะคะ จากเวลาของสวิสกับที่ไทยก็จะต่างกัน 5 ชั่วโมงเนอะ ก็ตอนนี้ที่สวิสเช้าใช่ไหมคะ ประเทศไทยก็จะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ ต่างกัน 5 ชั่วโมงก็ต้องปรับนาฬิกากันอีกนะคะ ก็ตอนนี้ก็งงๆเวลาแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่เยอะนะคะ แค่เหมือนว่าเขาเหมือนช่วงนี้คือเขาจะขโมยเวลาเราไป 1 ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะคะ ว่าอาจจะถ่ายบรรยากาศอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีเพื่อนไปด้วย วันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าใส่ชุด ขึ้นเพื่อจะเดินเขานะคะ แล้วก็รองเท้าเดินป่านะคะ ก็ไปติดตามบรรยากาศกันเลยนะคะ
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까? Baby, 네 눈을 보면 알 수
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้ามาถึงนะคะ Wie heißt es? Le
Œillon. Œillon.
Le
Œillon.
อ่าฮะโอเค
Œillon.
เอยง
Œillon.
เอยงโอเค
Augen. Œillon.
อักโซ
Augen wir.
ฮะเพราะตอนนี้เราอยู่ตรงเขตของยูรานะคะ เป็นเขตที่เขาพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ
Hä?
เราจะใช้เวลาเดินแบบรอบหมายถึงวนหนึ่งรอบประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ
Zeig doch, Œillon.
แล้วแต่ว่า
Alle laufen da.
เราไหวแค่ไหนเพราะมันจะชัน เพราะเราจะขึ้นไปข้างบนเขานะ คะ
Na, da dann.
นี่ไอใส่รองเท้าเดินป่ามาด้วย นะคะ เพราะว่าหินมันเยอะนะรองเท้าจะต้อง ค่อนข้าง support ค่ะ นะคะ เชียว
เขาเรียกว่าอนุรักษ์สัตว์ที่มันเป็นพวก กวาง
นาทูชุดด้วยไหมคะ
แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะแพะ
ฮ่าฮะ
แล้วโบฟหมาป่า
ฮ่าฮะแต่หมาป่าคงไม่มาตอนนี้นะคะ
หมี เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกเดินที่จะเดินที่ว่าไม่เช้าเกินไปเพราะสัตว์ยังหาอาหาร
ฮ่าฮะ โอเค
และถ้าเดินกลับห้ามเดินเย็นจัดเพราะสัตว์จะออกมาหาอาหาร
นี่ค่ะคือผู้ที่มากับเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีค่ะ
เพราะพี่ดาวเคยมาคลิปของอีฉันหนึ่งครั้ง
ใช่ <laughs>
อันนี้พี่ดาวกำลังอธิบายนะคะ สถานที่ชื่อว่าอะไรนะคะคุณพี่ดาวค่ะขออีกรอบ
ยูราแกรนด์แคนยอน
ใช่เหมือน Grand Canyon ที่อเมริกานะคะ
ใช่ จริงๆแล้วคือ
โอเค
ของเขาอะก็คือจริงๆเป็นบ่อน้ำที่มีอายุประมาณเกิน1,000 ปี
โอ
แล้วก็
้
มีวิวให้ดูได้360องศา
ค่ะ
เป็นเขาเรียกเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอนุรักษ์ธรรมชาติอะของเมืองยูรา
ใช่ ของเมืองยูรานะคะ
ใช่แล้วเมืองนี้ก็พูดแต่ฝรั่งเศสอย่างเดียว
ถูกต้อง
แล้วก็ ความสูงที่ประมาณ 1,800กว่าๆเกือบ2,000 เมตร
อ่าฮะโอเค
ใช่
แล้วเราจะใช้เวลาเดินกันกี่ชั่วโมงคะพี่ดาว
ตอนนี้เราจะเดินไปกลับกันประมาณ5 ชั่วโมงครึ่ง
5 ชั่วโมงครึ่งนะคะ
ใช่ แล้วก็
โอเค
ที่นี่ก็สำคัญก็คือห้ามล่าสัตว์เพราะเขาจะอนุรักษ์สัตว์
อ่าฮะ โอเคก็คือห้าม
อืม
ทำอะไรที่มัน่
ใช
ให้ธรรมชาติเสีย
ใช่
นะคะ
ค่ะ
โอเคเราเดินกันต่อนะคะ เพราะมันขึ้น <laughs> มันจะเหนื่อยต้องเก็บพลัง โอเคเดี๋ยวไว้ดู
เดี๋ยวเราไปดูแกรนด์แคนยอนกัน
วิวต่อไป ถูกต้องค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะเป็นความรู้ใหม่อ่ะพี่ดาวค่ะสีแดงเห็นไหมคะ
เป็นแวะ อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์สีแดงมันแปลว่าเราจะเดินในระดับสูงก็คือ
ค่ะ
เป็นการเดินที่มีระดับความยากนิดนึงในการเดิน
โอเคก็คือปานกลางก็ถึงกับ
ยาก
ยากไหมคะ
ปานกลางเกือบจะยาก
โอเค
แล้วก็จะมีแผ่นใหญ่แผ่นสีแดงใหญ่ๆแล้วคือว่ายากถึงก็ต้องปีน
อู้
ใช่
แต่วันนี้เราคงไม่ต้องปีนใช่ไหมคะพี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะเราจะเดินในระดับที่แบบว่าไปด้วยความสูงเขาก็เลยต้องเขียนว่า
โอเค อ่า
อาจจะมีระดับเขาเรียกอะไรอะ เดินเดินด้วยความสูงระดับยากนิดนึง
อ๋อโอเคนะคะนี่คือความรู้นะถ้าเห็นสีแดงคือ
ใช่
เขาป้ายเพราะเขาจุดประสงค์คือ
ให้เรารับรู้ว่ามันเป็นจุดเดินที่เราต้อง safety ตัวเอง
ถูกต้องค่ะ safety นะคะ โอเคค่ะเรายังเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทางก็ ชันตลอดนะคะไม่มีราบ
ถูกต้องคำว่าชันใช่
ชันทางชันนะคะ
ชันทางชันค่ะ
โอเคไปต่อค่ะ ไปเลย เว้ยน้องนี่คือน้องหมา ตอนนี้เราเจอใครคะ เราเจอน้องไก่ ฮัลโหล เหมือนไก่ที่ไทยเลย ตรงนี้นะคะเดินขึ้นไปก็จะเป็นบาวเวนฮอฟนะ
เลื่อนมาดูแซน
Die sind dort daheim.
ฮะ อุ้ยมีเซนด้วยเนี่ยค่ะ ขึ้นมาบางทีเราก็จะเจอแบบว่า
เห็นหมาไหมมันมีเขี้ยว
ฮะเห็น เจอแบบ Bauernhof อ่ะฮะนี่นะคะ เราจะให้ดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะคุณพี่ เราอยู่ตรง Creux du Van นะคะ ซึ่งเรากำลังตัดสินใจว่าเราจะทางไหน ข้างหน้าเราก็คือเป็นวิวสวยมาก ทางไหนคะ อ๋อ นึกว่าไปทางนั้น เราจะเดินไปทางนั้นต่อ นะคะ
Da ist nochmal ein Göckel.
อ๋อมีไก่มีม้า โอ้โห รวมตัวกัน
Oh, สบายด
ชามา
ี
ชามา ฮัลโหล ไก่ นี่คือไก่และคือ น้อง ม้า
Njam, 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 njam.
ฮัลโหล อุ้ยม้าสวยจังเลยอ่ะ ฮัลโหล อุ้ย ไปแล้วนะ ไปต่อแล้วนะ ไปต่อค่ะ
Wir gehen jetzt
โอ้วิวหลักล้าน
Hm. Gut miteinander.
อากัวเจอว่าชาชิวแปลลาวเพชเจอสวยไหมคะ Grand Canyon
สวย
สวยไหมคะ
สวยไหม
สวยมาก
สวยมา
<laughs> ข้างบนก็จะเป็นหินแบบนี้นะคะ เดินก็ต้องระวังนิดหนึ่ง เมื่อกี้เรากินข้าวกลางวันกันตรงนั้นนะคะ
Hey, สวย
ก็จะเห็นวิว Grand Canyon ของสวิสนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจเรื่อยๆ ว่าเราจะไปตรงไหนต่อนะคะ พี่ดาวพร้อมไหมคะ
พร้อมมากเลย
พี่ดาวฟิตที่สุดค่ะ ในบรรดาทุกคน <laughs> โอเค นี่ค่ะ ให้ดู ฉันเดินแล้วต้องมีสตินะคะ หินเยอะมาก แล้วก็หิมะเพิ่งจะละลาย
ต้องเดินอย่างมีสติ
ถูกต้อง เพราะหิมะเพิ่งจะละลาย มันก็จะมีความลื่นก้อนหินนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินวนไปหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิวสวยๆกัน
คน
เออ นี่นะคะ
นี่คนจะมาเยอะเลย น้องอายรู้จักนี้ไหม
ชื่อว่า How Plateau du Creux du Van
นี่
ค่ะ อันนี้ห้ามเด็ดดอกไม้
ห้ามเด็ดดอกอันนี้เพราะว่ามันจะสูญพันธุ์ค่ะ
อ๋อ เฉพาะดอกนี้ใช่ไหมคะชื่อว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะชื่อ The Flora
นี่ค่ะ ห้ามเด็ดนะคะ
Flora เขาเอาไปเป็นชื่อคนเยอะมากเลย
ใช่ เพราะว่ามันกำลังจะสูญพันธุ์
Flora
ถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้ห้ามเด็ด
ใช่ เพราะมันจะขึ้นตามหินเงี้ยดอกหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
อูถ้าเจอจะแอบถ่ายมาให้ดู แต่นี้ยังไม่เห็นนะคะ น่าจะมีน้อย นะคะข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้
มีนะเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องให้พี่ดาวช่วย เนี่ยค่ะ ไหนคะดอก
นี่ไง
อ๋อ ดอกแบบนี้ ไหน นี่ไงห้ามเด็ด เด้อ เพราะ
เอาใกล้ๆกว่านี้
อ๋อใกล้กว่านี้เนาะ
ต้องดูในเกสรมัน เพราะเขาจะขึ้นแค่คนเดียว
อ๋อใช่สีเหลืองๆเห็นไหมคะ
แค่หน้านี้ทิวลิป
อ่า
และแค่ 4 วัน
แค่4วันแล้วก็ไปตอน1ปี
ต่อ1 ปี
โอเค
แล้วดูตรงนี้ก็หนึ่งดอก
นี่ค่ะ มีอีกหนึ่งดอก นี่ ขึ้น4วันต่อ1ปี โอ้ my god
ใช่ค่ะ ไม่มีแล้ว
ห้ามเด็ดนะคะเราจะได้ดูไว้
แค่หน้าทิวลิป เขาอันนี้คือ Osterblume นั่นแหละ แต่ชื่อว่าฟลอรา
อ๋อโฟราเป็นชื่อคนที่นี่เยอะนะ คนที่นี่ชื่อโฟราเยอะ
ใช่ค่ะ ดูดิเห็นไหม
เต็มเลย
ดูนะ
อือหือ เต็มเลยนะคะ ห้ามเด็ดนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นเต็มเลย ถ้าขึ้นมาข้างบนช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิ ก็จะเจอ ดอกที่ชื่อว่าโฟรา
Also Flora Blume
นี่ค่ะ
Flora
ตรงนั้นก็จะเป็นวิวที่เรากินข้าวเมื่อกี้นะคะ ที่เราถ่ายลงไป โอ้ไม่เห็น นะคะ เป็นตรงนั้นที่เรากินข้าว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น เหวคล้ายๆแคนยอน Grand Canyon นะคะ โอ้สวยมากๆเลยนะคะ ตรงนั้นที่เราไปกินข้าวกลางวันกันนะ อันนี้เราเดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นวิวเขาหลายๆ layer เลยนะคะ เพราะวันนี้อากาศดีนะ อากาศอยู่ที่ 20 องศานะคะ นี่คือสีขาวแดงขาวนะคะ ที่ต้นต้นไม้แปลว่าอะไรนะคะพี่ดาว
แปลว่า มีทางให้ปีนค่ะ
อ๋อมีทางให้ปีนเขานะคะสัญลักษณ์ของสวิสนะคะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงถ้าเราขึ้นมานะ มันก็จะมีช่วงที่เราต้องปีนเขา แต่ทางที่เราเดินเมื่อกี้คือไม่ต้องปีนนะคะ แต่ว่าชั
ใช่ค่ะ
นอยู่ ชันและลื่น เพราะว่าหิมะมันเพิ่งละลายนะคะ คลิปนี้ไอหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ที่ไอพาไปเที่ยวเป็น Grand Canyon ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe หรือคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะคะ ไว้เดี๋ยวไอจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนดูนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ